หลังเรียกว่าแต่งเท่ไม่เหมือนใครจริงๆ ในรุ่น Open Cab นะครับ เรียกว่าชุดหน้า Raptor เป็นทรง Raptor เลย เรียกว่าเป็น Open Cab Raptor นะ รุ่นพิเศษนะครับก็สามารถทำมาได้ ตัวนี้จะให้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่นะขนาดใหญ่ก็คือให้มาถึง เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ ซี ซี เอ สูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ นั่นเองนะให้เป็นไฟ Performance แอล อี ดี ไฟ Matrix แอล อี ดี ใส่ไปในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เอออยาก Raptor ก็ใส่เป็น บี เอฟ Goodrich นะครับ ยาง สิบหก ตัวนี้เป็น Max สิบหก นะตรง Raptor จะมาใช้ไฟหลังเดิมก็ไม่ได้นะก็ใช้เป็นตัวนี้เลย นี่ไฟ Full แอล อี ดี Set นะครับ ไฟ Raptor ขอต้อนรับสู่ช่องนะครับ Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนั่นเองนะครับ วันนี้กอล์ฟ ตะวันก็อยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์แล้วก็จะพามาดูรถด้านหลังเรียกว่าแต่งเท่ไม่เหมือนใครจริงๆ ในรุ่น Open Cab นะครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่ามีการแต่งที่เป็นเรียกว่าชุดหน้า Raptor เป็นทรง Raptor เลย เรียกว่าเป็น Open Cab Raptor นะ รุ่นพิเศษนะครับก็สามารถทำมาได้ แล้วก็เดี๋ยวพาดูกันนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรกันไปบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะพาไปดูใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของกอล์ฟให้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวไปดูเรื่องของห้องเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ก็จะเป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวนะตัวนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน นะครับ แต่ว่าได้เป็นเทอร์โบเดี่ยวแล้ว เทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด ราคานี้นะครับ พี่ได้เครื่องยนต์นะ ที่เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านะครับ ตัวพัดลมไฟฟ้าก็คือทำงานเองหมดเลย มันไม่เกี่ยวโยงกับตัวเครื่องยนต์เลยนะ ไม่มีปั๊มไฮดรอลิก ไม่มีสายพานไฮดรอลิกเข้ามาเกี่ยวข้อง เครื่องยนต์ก็ดีขึ้น เดินลื่นขึ้นนะครับ ประหยัดพลังงานมากขึ้น แล้วก็ตัวพัดลมไฟฟ้าเองก็สั่งงานด้วยรีเลย์นะครับ มีเทอร์โมสตัทควบคุมทั้งหมดไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เลย เท่ากับตัวปั๊มน้ำมาทำงานให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ต่อให้เราแบบขับรถไปไกลๆนะนะ แล้วจอดเครื่องจอดปุ๊บ ดับเครื่องเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าอุณหภูมิมันเกินเซ็นเซอร์รีเลย์ต่างๆ เทอร์โมมันจับระบบปั๊มน้ำระบบหล่อเย็นก็จะวิ่งเองอัตโนมัติไม่ต้องสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วนะครับ แล้วก็นี่ตัวฝาเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะเป็นโฟมนะครับ ใช้โฟมในการทำข้อดีของมันคืออะไรนะครับ มันก็จะนิ่มแบบนี้แล้วก็เสียงของการกระแทกอย่างเงี้ยครับ เวลามันสั่นอย่างเงี้ยจะไม่มีเสียงเข้าไปในตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ เรียกว่าเงียบมากๆเลย แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะให้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่นะ ขนาดใหญ่ก็คือให้มาถึง เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ ซี ซี เอ สูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ นั่นเองนะครับ ในตัวนี้นะ แล้วก็เรื่องของระบบหล่อเย็นต่างๆนะครับ ก็จะถูกจัดไว้นะ หม้อน้ำสังเกตได้ง่าย จัดไว้ที่ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวปั๊มน้ำมันเบรก หม้อน้ำ การเติมกระจกต่างๆ จัดโซนไว้เลย โซนร้อนอยู่ฝั่งนี้ โซนเย็นนะครับ เรื่องของท่อแอร์ต่างๆ ก็อยู่ฝั่งนี้ ก็ทำให้ตัวรถของ Ford เนี่ย ตัว Open Cab นะครับ แอร์หนาวมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Ford ไม่ต้อง Open Cab ก็ได้ สี่ ประตูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในตระกูล Ford จะแอร์แบบหนาวอ่ะหนาวสุดๆ พี่ต้องห่มผ้ากันเลยทีเดียวนะครับ แม้เราจะหลีนเล็กน้อย ก็คือมันมาจากตัวนี้นะครับ แบ่งโซนชัดเจน โซนร้อนฝั่งนี้นะครับ โซนเย็นฝั่งนี้ทำให้การทำงานของระบบ ความเย็นทำงานได้ดีมากๆเลยนะฮะนี่คือตัวเครื่องยนต์ของเขานะ ราคานี้ เจ็ดแสนเก้าพัน นะครับ ได้สเปคแบบนี้ได้พัดลมไฟฟ้านะครับ การดีไซน์ต่างๆ เรียกว่าแค่เครื่องยนต์นี่ก็เหนือแล้วนะล้ำแล้วมาดูด้านหน้านี่ ตัวนี้นะครับ สเกลเป็นของ Raptor เลยที่เห็นนี่คือถอดสเกล Raptor มาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟอนต์ F O R D นะแล้วก็มีเพิ่มนี่เพิ่มตัวไฟสิวสีส้ม สาม จุดเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวกระจังลักษณะของเขานะครับ แบบทรงรังผึ้งก็คือถอดมาทำลามไปถึงตัวด้านข้างด้วยนะครับ ตัวคางด้านข้างตรงนี้นะฮะก็ทำเป็นตัวแบบ Raptor เลยนะตัวนี้ทำเป็นแบบ Raptor เลยใส่ไฟตัดหมอกเข้ามาด้วย เอ็กซ์ Plus เดิมไม่มีนะ ตอนนี้ก็ติดตั้งไปนะครับ เรียกว่ามองข้างหน้าเป็นแบบ Raptor เลย และดูนี่ตัวนี้ไฟ ให้เป็นไฟ Performance แอล อี ดี ไฟ Matrix แอล อี ดี ใส่ไปในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เออ นะฮะทำได้นะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะ มีไฟตัว Static ไฟมุม เรียกว่ามุมเอียงนะตัวนี้ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Daytime Running Light เรียกว่าใส่ไปให้ครบเซต ทั้งหมดเลย แต่ว่ามันเอียงซ้ายเอียงขวาหันซ้ายหันขวาไม่ได้นะ แค่ใส่ตัวโคมที่เป็น Matrix เข้าไปนะครับ ก็ได้ความสวยงามแล้วก็หน้าแบบ Raptor นั่นเองนะครับ มาดูด้านข้างกัน ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ คิ้วล้อก็ใช้เป็นคิ้วล้อทรง Raptor ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะ คิ้วล้อทรง Raptor แล้วก็ ล้อนี่ตัวยางนะ ลูกค้าใช้นะครับ อยาก Raptor ก็ใส่เป็น บี เอฟ Goodrich นะครับ ยาง สิบหก ตัวนี้เป็นแม็กสิบหก นะนะทรงมันจะเป็นทรงลายของ M R เค ที เอ็ม นะครับ ลายของ เค ที เอ็ม ก็จะเป็นทรงนี้เป็นแม็กสิบหก แล้วก็เลือกลวดลายมาสวยงาม ช่วงล่างก็คือไม่ต้องยกเพิ่มเลยนะ ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นเซตนี้ก็เรียกว่า feel ขับได้ดีอยู่แล้วนะ ใส่แม็กตัวนี้ใส่ยางตัวนี้ บี เอฟ Goodrich ชื่อชั้นของตัวยางก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ยางดีอยู่แล้วยางแพงเส้นนี้หลายบาทนะครับ ยาง บี เอฟ ในตระกูลออฟโรดก็คือใช้ได้ เป็นไงครับ ใส่ไปเสร็จปุ๊บนะทรงแค่นี้ดูหล่อแล้วก็เป็นทรง Raptor กันมาเลยนะนอกนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เพราะว่าในเรื่องของ เอ็กซ์ Plus เนี่ยกระจกมันเป็นโทนดำอยู่แล้ว มือเปิดมันเป็นโทนสีดำอยู่แล้ว มันก็ได้ความดุดันแล้วก็ความเท่ไปในตัวนะครับ ในการเอา เอ็กซ์ แอล Plus แล้วก็มาแต่งทรงให้มันดูเป็น Raptor แบบนี้นะเดี๋ยวดูภายในนะครับไอ้ก่อนไปภายในไปข้างหลังก่อนนะครับ เดี๋ยววนมาภายในทีเดียว นะด้านหลังก็ไม่ได้ เปลี่ยนแค่ตัวด้านหน้านะครับ ทรง Raptor จะมาใช้ไฟหลังเดิมก็ไม่ได้ นะก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนี่ไฟ Full แอล อี ดี Set นะครับ ไฟ Raptor ติดหมดทุกอันเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้แล้วแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่กาบฝาท้ายเพิ่มเข้ามาหน่อยครับ ตัวสีกาบฝาท้าย ลูกค้าใช้เป็นสีกาไฟนะ มันก็จะดูพรีเมียมขึ้นมานะครับ ใช้เป็นสีกาไฟแล้วก็ตัวหนังสือ Ranger ตัวนี้นะครับ ติดตัวกันชนหลังเพิ่มต้นเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันฝั่งนี้นะครับ อ่ะตัวข้างในนะครับ เป็นแบบนี้ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ได้ตัวจอแล้วนะ จอที่เป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ หน้าปัดก็เป็นหน้าปัดแบบสีเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะสีนะครับ อันนี้ทำสีนะ ถอดเอาไปพ่นนะครับ ถอดตัว คอนโซลเอาไปพ่นเป็นสีตัวเทา Raptor เข้ามา นะครับเป็นไงครับกับตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะ ตัวนี้ Open Cab ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาท แต่งเป็นตัว RAPTOR ใส่ไฟ Performance เรียกว่าเหมือนพี่ใหญ่เลยแต่เป็นรุ่น Open Cab นะครับเป็นเทพไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะ รถกระบะแคปอยู่ อยากแต่งแบบนี้หรือ สี่ ประตูก็ได้ทำ RAPTOR ทำแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็โทรหากอล์ฟตะวันนะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ